สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวนมารีค่ะ สวนมารีวันนี้มาด้วยเรื่องบอนกระดาษโดยเฉพาะเลยเนาะพอดีเห็นมีเห็นเขามีปัญหามารีก็เลยว่า จะมาทำให้พี่น้องได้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 ทราบนิดนึงว่าณตอนนี้บอนกระดาษทองมีปัญหา แต่ก่อนหน้านั้นก็คือ แดดยังไม่จัดมากนะคะ ก็ก็ยังไม่มีปัญหา แต่ต้นนี้ก็อยู่ในลำไรนิดนึง เพราะว่าสองต้นเนี้ย แล้วก็อีกต้นเนี้ยอยู่ตรงๆกับตะวันเลยนะคะเขามีปัญหา นะคะ แต่ต้นนี้ก็มารีเพิ่งปลูก อีกก่อนหน้านี้เขาอยู่ในกระถางสิบห้านิ้วนะคะ ปลูกลงในเข่งใหญ่เบอร์เบอร์ใหญ่สุดนะคะ เมื่อกี้มารีก็คำดูไอ้ไอ้เบอร์ละ เบอร์เข่งไม่รู้เบอร์ไหน เบอร์ใหญ่สุดนะคะนะคะ เบอร์ใหญ่สุดเนาะ แล้วก็ลงยังไม่ถึงเดือนค่ะ ตอนตอนตอนนั้นยังยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ เพราะต้นนี้คือต้นนี้คือก็คือแบบว่า เขาไม่ ไม่โดนแบบ ตะวันตะวันแบบ ตรงๆอ่ะเนาะพูดง่ายๆ นะคะก็ไม่มีปัญหาแต่สองต้นนั้นมีปัญหา แต่ที่เขามีเสน่ห์ตรงไหนรู้ไหมคะนะคะ หูเขาจะสวยมากนะคะ หูเขาหูเขาจะสวยมาก สวยสวยจริงๆค่ะ สวยเขาจะมีเสน่ห์ เสน่ห์ตรงหู ที่อยากให้ชมก็คือเสน่ห์ตรงหูเนี่ยค่ะนะคะ เสน่ห์ตรงหูนะคะ แล้วกระดูกก็ทองนะคะ กระดูกตรงนี้ก็ทอง กระดูกตรงนี้ก็ทองนะคะ จะจะเปรียบเทียบกันแล้วกับบอนกระดาษก็จะต่างกันนิดนึง มีเสน่ห์มีเสน่ห์ต่างกันคนละแบบ แต่บอนกระดาษนั้นบอนกระดาษนั้นจะจะอีกอีกลักษณะหนึ่งเดี๋ยวไปชมบอนกระดาษนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพามาชมปัญหาไอ้บอนกระดาษทองอีกรอบหนึ่งเนาะน้ำตากล้องเนาะ เดี๋ยวพาไปดูบอนกระดาษ บอนบอนกระดาษนี่ก็จะมีเสน่ห์ตรงตรงนี้ค่ะ ลำก้านนะคะ ลายอย่างนี้นะคะ ลำก้านลายสวย แล้วก็หูก็ หูก็ไม่ไม่ชิดเหมือนบอนกระดาษทองนะคะ ปีกหูตรงเนี้ยค่ะ ไม่ชิดมากนะคะ ไม่ชิดมาก ไม่ชิดมากนะคะ แต่กระดูกตรงตรงที่มีด่างเนี้ยก็ก็จะมีเสน่ห์ตรงกระดูกนิดหน่อยนะคะ แต่บอนกระดาษทองนี่จะมีเสน่ห์ตรงกระดูกยาวเลยนะคะ กระดูกยาวนะคะ กระดูกทองเขาจะยาว แต่ไม่สุดใบดีนะคะ ไม่สุดใบดี แต่ใบแก่ก็สุดใบนะคะ นี่ค่ะ หู หูเขาจะเป็นกระพือกระพือเหมือนเหมือนอะไรโอ้เปรียบเทียบไม่ถูก <laughs> เปรียบเทียบไม่ถูก แล้วเขามีปัญหานะคะ คือแดดจัด แดดจัด ก็ไม่รู้ล่ะที่สวนมารีก็จะพยายามจับเขาอยู่ให้ได้ เหมือนเจ้าบอนกระดาษด่างกระดาษด่างขาวนะคะ ต้องอยู่ให้ได้นะคะ เพราะว่า ปีที่แล้วเขายังไม่โตนะคะ อันนี้ก็ร่วมร่วมปีนิดๆแล้วค่ะ ปีนิดๆเพราะว่ามารีรับมาแบบเป็นตา เป็นข้อตามาชำเอง สามสี่เดือนนะคะถึงถึงถึงยอดโผล่นะคะ เขาค่อนข้างขยายพันธุ์ยากนะคะ ขยายพันธุ์ยากแต่ไม่ใช่ขยายพันธุ์ยากขยายพันธุ์จำนวนได้น้อยแต่ไม่ยากนะคะ การดูแลง่ายกว่าบอนกระดาษอีกนะคะการดูแลแลง่ายมากกว่าบอนกระดาษอีกนะคะอย่างเช่นต้นนี้นะคะ มารีรับมาแบบ ไม้ยกยอดมาต้นเนี้ย ต้นนี้ไม้ยกยอดมานะคะแต่แต่ ทั้งหมด สี่ต้นนี้ ไม้ข้อตาทั้งหมดเลยค่ะ สี่ต้นนี้ไม้ข้อตาทั้งหมดแต่ต้นนี้มารีรับเป็นไม้ที่น้องเขายกยอดมา ส่วนที่มารีไปเอามาต้นเนี้ยค่ะนะคะเดี๋ยวตะกล้องให้ดูให้ดูต้นเนี้ยค่ะ ที่มารีไปเอามาไปเอามาไปเอามานะคะมีต้นมีมีมีจำหน่ายอยู่ต้นเดียวนะคะถามเข้ามาได้มีต้นเดียวนะคะสูงเป็น ไม้บรรทัดใหญ่ค่ะ แต่ อ่าดู นะคะยังไม่ทะลุดี นะคะ มีต้นเดียวนะคะแต่ต้นนี้มีคนจองแล้วค่ะในต้นแม่เขาเนี่ยค่ะนะคะ คือทั้งหมดสี่ต้นที่มีไม้วางข้อเนี่ย ยังไม่มีลูกแม้แต่ต้นเดียวค่ะปีกว่าแล้วนะคะ แต่ต้นนี้เป็นไม้ที่ยกยอดมานะคะได้ลูกประมาณสาม สี่ต้นนี้นะคะ สี่ต้นนี้ค่ะนะคะ ก็คือมารีก็ปล่อยออกไปหมดแล้วนะคะค่ะ แต่ต้นนี้มีคนจองแล้วค่ะนะคะแต่ถ้าอยากได้ก็มีมีมีต้นนั้นที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะค่ะ คือ ความด่างไหมบอนกระดาษทองด่างไหมเขาจะด่างประปรายนะคะแต่ละใบจะด่างมั่งไม่ด่างมั่ง เหมือนต้นเนี้ยค่ะ ความด่างก็จะมีเป็นบางใบนะคะแต่แต่แต่ประกายทองนั้นก็โอเคแล้วนะคะ ก็ก็สวยโอเคแล้วโอ้ยต้นนี้ต้นนี้สีต้นนี้ ต้นนี้ด่าง ต้นนี้ก็ด่างนิดหน่อยเป็นบางใบนะคะ ใบนี้ก็บะด่าง นะคะ ใบนี้ด่างต้นนี้ด่างเป็นบางใบนะคะ ด่างก็ประมาณเนี้ยนะคะ นะคะ แล้วก้านก้านเขาก็จะด่างด่างสลับเขียวเหลืองสลับเขียวนะคะเหลืองทองสลับเขียวนะคะ อย่างดูต้นนี้ค่ะสวยมากนะคะคือต้นเขาแก่สุดแล้วก็ก็จะสวยมากขนาดเนี้ยประมาณเนี้ยนะคะ ประมาณเนี้ย ลักษณะประเภทเดียวกันกับบอนกระดาษด่างขาวนะคะ แต่ดูแลง่ายกว่าแต่ให้ลูกช้ากว่านะคะ คือเซตที่วางข้อมาทั้งหมดปีกว่าแล้วนี้ยังไม่ให้ลูกแม้แต่ต้นเดียวเลยนะคะสี่ต้นเนี้ยทั้งหมดมารีรับมาห้าข้อนะคะแล้วทีนี้ก็ให้ให้ให้เพื่อนร่วมร่วมวงการไปหนึ่งต้น <laughs> นะคะก็ยังไม่มีลูกเหมือนกันนะคะค่ะ ค่ะโอเคค่ะงั้นวันนี้มารีมีแค่นี้ค่ะไม่มีอะไรมากแต่แต่เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย เอ๊ะทำไมมีคนทักเข้ามาเข้ามาตามหาบอนกระดาษทองมั้งเพราะว่าแต่ละคลิปมารีก็ลงให้ไปดูแวบๆแต่วันนี้มาด้วยเรื่องบอนกระดาษทองโดยเฉพาะนะคะแต่ความสวยอย่างนี้เลยค่ะนะคะถ้าใครได้เลี้ยงแล้วอย่างนี้เลยนะคะถ้าคนชอบต้นไม้เนาะ โอเคค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ อยากได้มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ค่ะ ทักเข้ามารีบทักเข้ามาด่วนๆจ้า จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวยนะ อุ้ย มีตาหนอนั่น มีตาหนอนะเนี่ย เนี่ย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  ทั้งหมดเป็นสาม